อย่าไป ตื่นเต้นกับเขาเลย เพราะผมแอบถามมาว่า ถ้า อุ๊งอิ๊งชนะ จะไล่ไหม พี่น้องผมว่าไล่ ถ้าอุ๊งอิ๊งแพ้ล่ะ ไล่ไหม ก็ไล่มันอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าก็ซักซะ แอบไม่ต้องรีดหรอก ไม่ต้องใส่ถุงปุ๋ยละ บางคนก็ถามเลยนะว่า ตกลงจะให้ไปอยู่กี่วัน ผมก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนั่นแหละ ถ้ามาน้อย ก็อีก20 ปีละมั้ง แต่ถ้ามาเป็นแสนแล้วก็ เผลอๆวันเดียวก็น่าจะจบแล้วก็ได้ อย่าไปล้อเล่นกับประชาชน มีเรื่องหนึ่ง เป็นข้อความสั้นๆนะ ไอ้เธอคนนี้จะเป็นแม่ค้า แม่ค้าอยู่สระบุรี พอพูดนึกออกไหม เวลาเธอถ่ายภาพนี่ จะมีหูกระต่ายสองหูน่ะ คุณเอ๋ใช่ไหม เจ๊เอ๋สระบุรี เธอพูดเข้าท่ามากนะ เธอบอกว่า ไมค์มันสูงไป ผมสูงไม่ทัน เอ๋บอกว่า เราเลือกพวกคุณมาเป็นผู้นำประเทศ เราไม่ได้เลือกคุณมาทำลายประเทศ อาตบมือให้เอ๋ด้วย ถามอีกทีหนึ่ง เอ๋บอกว่าเราเลือกคุณมาเป็นผู้นำประเทศ ไม่ได้เรียกพวกคุณมาทำลายประเทศ ได้ยินหรือยังเหรอคุณอุ๊งอิ๊ง ได้ยินหรือยังเหรอทักษิณ ได้ยินหรือยังเหรออ้วน คือก็น่าจะน้อยนะ ก็น่าจะอายแม่ค้าบ้าง เอ๋เขาพูดตรงนะ ตอนเลือกตั้งเขาเป็นหัวคะแนนใหญ่ให้พรรคเพื่อไทยที่สระบุรี เอ๋พูด วันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปตัดกันขาดกัน อย่าไปหาเสียงที่สระบุรีเด็ดขาดเธอว่านะ ไปปราศัยที่ไหนเธอก็จะ เอา เครื่องเสียงไปตะโกนปราศัยแข่งมันเลย นี่คือเอ๋สระบุรี อีกคนหนึ่ง พูดแล้วไม่น่าเชื่อว่าคนที่รักษาการนายกพูดนะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้เอง คุณอ้วนภูมิธรรม อ้วนภูมิธรรมบอกว่าคุณกัน คุณเตรียมตัว พร้อมกับรถสุขา14 คันของคุณน่ะเตรียมตัวขึ้นศาลโลก พี่น้องว่ามันบ้าไหม ถามว่าคนที่รักษาการนายกรัฐมนตรี และก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย ไปบอกราษฎรที่รักชาติรักบ้านรักเมืองนะครับ คุณการเขาบอกว่ารถสุขาน่ะ จริงๆก็เตรียมไว้แค่10 คัน แต่มันมีอีก4 คันขอแจมด้วย เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็รับมันทั้ง14 คันเลย ไอ้เงินที่เอามาเช่ารถน่ะ ว่าจ้างรถน่ะ ก็เป็นเงินบริจาคของประชาชนที่ฟังรายการอยู่นี่แหละ ถ้าตบมือให้เจ้าของเงินด้วย ถ้าพูดข้อกฎหมายนะครับเมื่อกี้เนี่ยท่านนายความพูดเรื่องข้อกฎหมาย กรณีรถสุขากับบ้านหนองจาน และคำพูดของรักษาการนายกเนี่ย ถามภูมิธรรมว่าภูมิธรรม บ้านหนองจานก็อยู่ใน ประเทศไทยใช่ไหม ทุกหลังคามีโฉนด มีนท3ผมเห็นกับตามาแล้ว ตอนนั้นพี่น้องบ้านหนองจานบอกว่าสวสมบูรณ์ แบ่งกับป้าไหมล่ะ ป้าจะแบ่งให้ครึ่งไร่ ผมก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันผิดกฎหมายนะ ก็ไม่เป็นไรขายถูกๆก็ได้ ผมบอกว่าป้าขอบพระคุณมาก ถ้าผมรับของป้าเนี่ยผมจะต้องไปแจ้งปปช.ก็เลยไม่ได้มีที่ดินตรงนั้น ครั้งแรกกะว่าจะแบ่งให้ผม และให้ผมไปฟ้องขับไล่เขมร มันก็ไกลเหมือนกันนอกจากหนองจานมานี่ ผมไปไหนมาไหนก็ไม่ได้มีรถส่วนตัว มันก็เลยไม่สะดวก ก็เลยอยากจะบอกว่าที่หนองจานมีเอกสารสิทธิ์ครับมีโฉนดมีนสามมีสค ปัจจุบันนี่ อบต.ของที่นั่นก็ยังเก็บภาษีอยู่เลย เก็บทุกปี และคนหนองจานเป็นคนพิเศษ ต้องเสียภาษีสองครั้งสองที่ หนึ่งจ่ายให้ประเทศไทย สองต้องจ่ายให้เขมร จ่ายให้เขมรเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ มันเอาข้าว ถามว่าถ้าไม่เสียให้เขมรได้ไหมไม่ได้ เพราะมันไม่ยอมให้ทำนา แต่ถามว่าทำไมพูดถึงภูมิธรรม ภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหม เป็นหัวหน้าผู้ว่าใช่ไหม เป็นหัวหน้าปลัดอำเภอใช่ไหม เป็นผู้บังคับบัญชาของนายกเทศบาลใช่ไหม แล้วทำไมเวลาราษฎรเดือดร้อน มีเขมรมาลุกลานที่เขาจับจองเป็นเจ้าของ เขาก็จะเอารถสุขานี่ไปรดน้ำแตงโมตรงนั้นมันปิดหัวไข่ เขาจะปลูกแตงโม ประเทศจีนประเทศเวียดนามน่ะเวลาถ่ายออกมาเขาไม่ทิ้งมันกทมหรอกครับ เขาตักเอาน้ำนั่นแหละเป็นน้ำอย่างดีเลย ไอ้อ้วนบอกว่าคุณกัน และรถ14 คันระวังเตรียมตัวจะได้ขึ้นศาลโลก ผมว่ามันบ้าแล้วนะ แต่ก่อนคุณนึกว่าอุ้งอิงมันบ้าคนเดียวไม่ใช่ ไอ้อ้วนก็บ้าด้วย คนเดียวกันหรือเปล่าที่ว่านามสกุลภูมิต่ำนะ จึงไม่แปลกเขาจึงว่าตอนนี้มีรัฐบาล มีรัฐมนตรีบางคนนามสกุลภูมิต่ำ ชื่อคุณก็พอนะ นามสกุลก็แปลเข้าท่านะภูมิธรรม ไปไหนก็ต้องมีศีลธรรมใช่ไหมล่ะ มันต้องมีศีลธรรมประจำใจ อยู่ดีๆยกที่ให้เขมรเฉยเลย แล้วมาบอกอีกว่าระวังนะเตรียมตัวขึ้นศาลโลก ผมว่ามันบ้าจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไร จับคุณการผมก็เรียนเชิญทนายผมนี่แหละ ไปว่าความให้ จะไม่ยากอะไรใช่ไหมทนาย ค่าเครื่องบินทนายออกเองรวยอยู่แล้วเจ้าของสวนยาง คือพูดถึงตรงนี้ ต้องขอบคุณน้ำใจพี่น้องสระแก้วนะ ปกติเวลาเดินขบวนพี่น้องอารันมาเยอะมาก ไปดูที่31นี่มาหมดแล้ว แล้วก็พี่น้องไอ้ บ้านหนองจานก็จะมาร่วมกับเราด้วย และตอนนี้พี่น้องของเราน่ะ กองทัพธรรมสปปสคปทก็ไปเยอะ บางคนไปถึงบอกว่าอ้าวอาจารย์สมบูรณ์ไม่มาเหรอผมว่าจะไปได้ยังไงแล้วไม่ชวนเลย พอจะไปได้ถึงโน่นแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับณตอนนี้ต้องยอมรับคุณเป็นจริงนะว่า ทหารเขาไม่ได้เรียนมาด้านการ กระทบกระทั่งกับราษฎร ทหารเขามีหน้าที่ ยิงยังไงให้มันแม่น ทำยังไงจึงจะหลบลูกปืนศัตรูได้ แต่งานอย่างนี้งานที่เอาชาวบ้านเขมรกับชาวบ้านไทยมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานั่นแหละถูกไหม ถูกแล้ว แต่พี่น้องก็มีวัฒนาการเก่งมากนะ มีเฒ่าแก่คนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของรถแห่ ผมสืบดูแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้มาด้วยการจ้างหรอก เขามาเอง มาแต่ก็เปิดเพลงเลย ทั้งเขมรทั้งเราก็รำมันตอนกลางวันนั่นแหละ มันสนุกสนานมาก เป็นการชุมนุมสองฝากฝั่ง และพี่น้องเราก็พูดเก่งนะ พูดไปพูดมาจนเขมรน่ะเขาอ้อเลยนะ เขาถึงบางอ้อเลยเขาบอกว่าโอ้ที่ไหนได้ ฮุนเซนโกหกเขา เอาเขมรรู้แล้ว ทั้งหลายทั้งปวงน่ะฮุนเซนโกหกเขา และที่สำคัญลูกผัวเขาที่ไปรบน่ะ เขาคิดว่า ลูกผัวเขานี่คงหลงทางหลงป่าหรืออยู่ในค่าย พอพี่น้องบ้านหนองจานพวกเราไปเล่าให้ฟัง เขาก็เลยบอกว่าตายแล้วถ้างั้นลูกเขยฉันที่ไม่มาน่ะก็แสดงว่าตายอยู่ภูมะเขือแล้ว สามีก็ตายแล้ว สรุปแล้วก็คือการที่เราไปก็มีส่วนดี ทหารก็ทนไม่ไหวประกาศเลย ประกาศให้บริเวณบ้านหนองจานและละแวกตรงนั้น เป็นเขตอัยการศึก แต่ที่แน่ๆนายกอ้วนคุณอ้วน เขมรวัยรุ่นที่ขโมยลวดหนามเราน่ะ มันเป็นคดีอาญานะ ต้องไปตามเอาคืน ตามเอาคืนก็ไม่ได้แปลว่าจับมันเข้าคุกหรอก ถ้าเขาสารภาพว่าเขาเข้าใจผิด ว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนของเขา เขาก็เลยกระทำการอย่างนั้น แต่ตอนนี้ทราบแล้ว เราร้อยเวรก็ ลงบันทึกประจำวัน ให้ผู้กำกับ อบรมสักหน่อยก็ปล่อยไปเถอะ อย่าไปจับไปแจงกันเลย ก็ยังไงก็ตาม ฝากพี่น้องทั้งประเทศเลยนะครับ31นี้เป็นวันของเรา ส่วนชายแดนเป็นหน้าที่ของทหาร พี่น้องกองทัพธรรมที่ไปทำกับข้าวแจกทหารก็กรุณาถอยทัพกลับ หน้าที่ไล่ทักษิณหน้าที่ไล่อุ้งเอง หน้าที่ไล่สสและสวเป็นหน้าที่ของเราทุกคน วันนี้ต่อให้ศาลพิพากษายังไงก็เถอะครับ ก็เชิญศาลตามสะดวก ส่วนอย่างนี้เธอจะ ตกกระป๋อง หรือเธอจะขี่คอช้างก็เชิญตามสะดวก ไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เรามีอย่างเดียวก็คือ เราจะไล่นักการเมือง ที่สิงสถิตอยู่ในสภาแห่งนี้สสสวที่ไม่มีจิตสำนึกรักบ้านรักเมืองเราจะไล่มันออกให้หมดเลยใช่ไหม ออกหมด แล้วคุณไม่ต้องบอกหรอกว่าถ้าอุ๊งอิ๊งแพ้แล้วก็จะเอาใส่กระสงใส่กระเทียมมาเป็นคุณจะใช้ไหนก็ช่างหัวคุณแต่เราไม่ยอมรับ นี่เป็นการปฏิเสธเลยนะครับ ถามว่ามันสมควรปฏิเสธไหมมันก็สมควร พูดตรงไปตรงมา เป็นนายกมา2 ปีแล้วนี่มีผลงานอะไรบ้างถามพวกเราหน่อย ไอ้เงินเดือน 25,000 ให้เด็กจบใหม่ได้หรือยัง ไม่มีสักคน แล้วเงินค่าแรงขั้นต่ำล่ะ600 บาทเนี่ยได้หรือยัง คำตอบก็คือไม่ ที่พูดตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอยากได้นะ ถ้ารัฐบาลสั่งว่าทุกโรงงานต้องจ้างขั้นต่ำ600นี่อะไรเกิดขึ้นครับ โรงงานเจ๊ง จ้างปลูกมันสำปะหลังก็600 บาท ผมต้องขายไร่มันสำปะหลังไปจ่ายค่าจ้าง ถ้าจ้างคนมาเลี้ยงวัวนมวันละ600 บาทเจ๊งไหม ขายทั้งนมทั้งวัวขายทั้งเมียด้วยไม่มีเงินจ่ายให้จ้างหรอก อ้าวขายเมียขายลูกด้วย เมียน้อยขายไม่ได้ ขายเมียน้อยได้ตาย คือมันไม่มีอะไรน่าจะอยู่แล้วนะ แต่ผมก็ถามพวกฝรั่งนะ ถามว่าคิดยังไงจึงมาเมืองไทย เขาไม่ได้สะออนรัฐบาลนะครับ เขาบอกว่าคนไทยมันเป็น เจอที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมันน่ารักไปหมด กับข้าวก็อร่อยไปหมด ทุกอย่างมันก็ดีนะ มันมีดีมีเสียนะ นี่คือบ้านเรา พอพูดถึงตรงนี้ผมนึกถึง เกษตรทฤษฎีใหม่ในหลวงรัชกาลที่9หรือบางทีก็บอกว่าเกษตรผสมผสาน ในหลวงก็บอกว่า มีที่นาอยู่100 ส่วน แบ่งเป็นปลูกข้าว30 ส่วน เลี้ยงปลา30ปลูกไม้ผลอีก30แล้วก็ ทำกระต๊อบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เสริม อีก10 พี่น้องก็ไปคิดอ้าวคิดให้หน่อยถามลูกถามหลาน แต่ยังไม่เท่เท่าไหร่ แต่ปรากฏว่า ในหลวงรัชกาลที่10ที่สุดยอดเลย ชมต่อหน้านี่แหละกลางวันนี่แหละ พระองค์บอกว่าจะไปแบ่งมันเป็นส่วนๆให้มันยากทำไม พระองค์บอกว่าเรียกว่าโคกหนองนากันแล้วกัน พี่น้องกรุงเทพอาจจะงงว่าสมบูรณ์แปลให้ฟังหน่อย คำว่าโคกหนองนาของในหลวงรัชกาลที่10มันแปลว่าอะไร โคกแปลว่า บริเวณที่มันเนินขึ้นมาน่ะ อ้าวทั่วท้องนานะ ไม่ต้องเอา100 ไร่หรอกคนละ10 ไร่ พี่น้องกทมมีที่นา10 ไร่ ในหลวงรัชกาลที่10บอกว่า ทำเป็นโคกหนองนา โคกคืออะไร โคกก็คือบริเวณที่น้ำท่วมไม่ถึง ไอ้ตรงที่มันโคกทำอะไร ก็ทำที่เล้าเป็ดเล้าไก่แล้วก็ปลูกกระต๊อบ ใช่ไหมล่ะโคก หนองคืออะไร หนองก็คือบริเวณที่มีน้ำ ปล่อยปูปล่อยหอยปล่อยเขียดปล่อยกบ ปลาหลงปลาไหลมันมาเอง นาคืออะไร นาก็คือบริเวณที่ปลูกข้าว คันนาทำอะไร คันนาก็ปลูกขนุนน้อยนาปลูกต้นตาลปลูกต้น มะขงมะเขียบปลูกทุกอย่างที่กินได้ ปลูกดอกทองอุไรบ้างสัก10 ต้นให้มันสวยไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ อยากจะฝากพระองค์ไปด้วยว่า ตอนนี้พี่น้องประชาชนเขามีเรื่องหนึ่งที่เขาไม่สามารถจะไปบอกใครได้ ถามว่าคืออะไร นั่งอยู่ตรงนี้อยากจะทำโคกหนองนาทุกคน แต่ไม่มีที่ดินใช่ไหมล่ะ ก็ฝากในหลวงไปแล้วก็ไปเกิด ในหลวงได้อันนี้ได้อยากจะฝากว่าไอ้นายกคนต่อไปเนี่ยควรมีจิตสำนึกหน่อย ทำยังไงให้พระบรมราโชวาทของในหลวงเนี่ยเป็นจริง มันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีเกษตร จะต้องไปหา ที่ดิน มาแบ่งสรรปันส่วนให้พี่น้องคนที่อยากจะทำเกษตรโคกหนองนา เห็นด้วยไหม พี่น้องก็จะมีที่ดิน พอมีที่ดินแล้วจะให้เอาเสียมมาจอบมันทำไม่ไหวหรอกอายุก็60หย่อนๆแล้ว มันจะไม่จะเป็นสาวอายุ18นี่ ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไง ก็กรุณาเอางบประมาณไปให้ทหาร ไปให้เรือนจำ ไปให้เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดประมง เอาไปให้เขาทำไม ทหารเหล่านั้นก็จะได้แมคโครแล้วก็มาขุดสระ กองทัพภาคที่สองก็ขุดสระภาคที่สอง อนุญาตให้ขุด สระคุณแม่ของทหารคนแรกเลย ใช่ไหมล่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าทั้งภาคอีสานเต็มไปด้วยโคกหนองนา สวนปาล์มกระบี่ก็จะกลายเป็นโคกหนองนา นั่งเครื่องบินไปมองลงมาข้างล่างปลูกกล้วยเต็มประเทศเลย ฟักทองเต็มประเทศ ปลานิลปลาในก็เต็มประเทศ มันก็ลาทีทุ่งกุลาร้องไห้ไม่แปลนเอิดเติดแล้ว พี่น้องว่าดีไหมล่ะ ส่วนปลูกทุกเจ้าปลูกกล้วยหอมทองทุกคน มันจะหวีละ2 บาทมันก็เรียกของเราตัว ใช่ไหมล่ะ ขายไม่ได้ก็แจก หาหน่อไม้มาได้ก็ ตอนอื่นก็ทำซุปหน่อไม้ ถวายพระ โรงเรียนไม่ต้องมีแล้วแหละอาหารกลางวันน่ะแบ่งโซนกันไป ใช่ไหมล่ะ วันนี้10 ครอบครัวที่ไปดูแลนักเรียนนะลูกหลานตัวเองนะเราก็เข้าเวร เอ๊ะเพราะว่ามันจะเข้าท่านะ และการศึกษาก็เปลี่ยนใหม่ อย่างน้อยมันพูดได้3 ภาษา 1ภาษาตัวเอง2ภาษาอังกฤษ3ภาษาจีน เชื่อผมไหม ถ้าลูกเราหลานเราได้3ภาษานี่มันไม่มีทางตกงาน มันจะตกได้ไงล่ะคนจะมาเที่ยววัดพระแก้วเราก็สปีกได้แล้วนี่ภาษาอังกฤษภาษาจีน เผลอๆเราตายไปเกิดใหม่ ก็จะได้มีเมียฝรั่งบ้าง ก็พูดฝรั่งได้ พูดจริง โดยสรุปแล้วมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ ในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ฝันมากเลยนะพระองค์อยากจะให้ประเทศไทยเป็นครัวโลก เอาครัวโลกจริงๆ แต่ผมเนี่ยเห็นวิทยากรแล้ว ยืนอยู่บนเวทีผมเห็นวิทยากร ด้านการเกษตร ในโลกนี้ ไม่ใช่ในประเทศนะ ในโลกนี้ ไม่มีใครทำการเกษตรปลอดสารพิษ เก่งมาก บ้านผมนี่ยโสธรนะ ปลูกแตงโม ฉีดยาเป็นว่าเล่น ปลูก3 ปี เมียเป็นไม้ เพราะผัวตาย หมาบางตัววิ่งเข้าไปในไร่แตงโม ไม่รอดเลยครับตายกลาง อันนั้นเลย แต่มีมนุษย์ประหลาด ชื่อว่าญาติธรรมสันติอโศกปลูกแตงโมไม่มียาฆ่าแมลงเลย <laughs> ตบมือ ผมอยากให้รัฐบาลชุดต่อไป ตั้งพี่น้องญาติธรรมนี่แหละเป็นวิทยากร ใช่ไหมล่ะ ไป เปิดอธิบายความตามสารวัตรไม่ต้องนอนโรงแรมหรอก เดินจากสันติอโศกไปจนถึงยะลานน ถึงยะลาก็เลิกไปมาเลเซียนน เพราะว่ามันเข้าท่านะ ผมก็จะไปเรียนฝึกปลูกแตงโมบ้าง เผื่อพวกเรารับ จะได้เป็นวิทยากรบ้าง <laughs> เอานี่ไม่ได้พูดเล่นนะจริงๆถ้าทำอย่างในหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10ครับไม่อดอยากหรอก ผมสังเกตที่เขาหินซ้อนนะ เขาหินซ้อน มันจังหวัดอะไรล่ะ แปดริ้ว เพื่อนผม มีไร่อยู่ตรงนั้นหลายร้อยไร่ ที่ตรงนั้นเป็นทราย ในหลวงพัฒนาเป็นเขาหินซ้อน ผมไปเห็นผมบอกว่า งานนี้ในหลวงแพ้แน่ ในหลวงสู้ทรายไม่ได้แน่ที่ตรงนั้น มีแต่ดินทราย 100% เลยนะ ดินสีดำหมดแล้วมันสำปะหลังมันกินหมด แต่ปรากฏว่าถ้าไปดูเดี๋ยวนี้นี่ต้องยอมรับผมยอมแพ้ในหลวง ดินงามเลย มีอีกที่หนึ่งสลัดที่จังหวัด อะไรล่ะเพชรบุรี ในหลวงขึ้นป้ายใหญ่มาเริ่มเทิมเลย โครงการช่างหัวมัน โอ้ยในหลวงก็ช่างเขียน คือถ้าเป็นศิลปินน่ะ พระองค์เป็นศิลปินพระองค์เขียนเลยโครงการช่างหัวมัน ปรากฏว่าพระองค์ สามารถที่จะปลูกมันสำปะหลังในทะเลทราย เพชรบุรี กลายเป็น เอามันมาชั่งหัวมัน คำว่าชั่งหัวมันคือเอามันมาชั่งบนตาชั่ง ก็ยอมรับความเป็นจริงว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้เก่งมาก ยอดมนุษย์แหละ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่วันนี้ โครงการโคกหนองนา ผมว่าจะเกิดเป็นจริง ในเร็วๆนี้แหละ ยังไงก็ตามพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน เจอกันวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 31 เจอกันที่ไหน ถ้ายังไม่รู้ก็เจอกันที่ทำเนียบ นายกอยู่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ แล้วจะประกาศอีกครั้งใช่ไหม เดี๋ยวพระเอกรูปหล่อเราก็จะมาประกาศให้ฟังว่าวันไหน แต่เจอกันวันที่ 31 แน่นอน งานนี้ชนะลูกเดียวใช่ไหม หลายคนเป็นกังวลว่าเขาจะมาจับมาล่ะแล้วไปกลัวทำไม ตำรวจเขาก็มีหน้าที่จับก็ช่างเขาสิ เขาน่ะทุกข์กว่าเรา ถ้าลองจับไป 4-5 คนพวกเราบอกว่าทั้งหมด10,000 คนเนี่ยก็ทำความผิดเหมือนกันล่ะค่ะ ดีไหม อย่าปล่อยให้เขาจับแกนนำ5 คน บอกเลยฉันก็ผิดนะ ไปด้วยกันจะมีคุกใส่นะ นอกจากไปขังไว้ที่สนามหลวง โอเคพูดเล่นเขาไม่จับหรอก ตอนนี้ทหารตำรวจเขาเปลี่ยนใจใหม่หมดแล้ว เราเดินตาม ทหารชนะแน่นอนสวัสดีครับ